วิชา คือแสงสว่าง แสงสว่าง เกิดขึ้นในใจ แล้วใจนั้น ถึงจะมีแข้ง มีขา มีตา มีมือ คิดทำการสิ่งใดก็สำเร็จไปหมด ถ้าไม่มีวิชา แล้วใจก็มืด ไม่เห็นอะไรเลย จะต้องอาศัยแต่ร่างกายอย่างเดียว ถ้าใครมาปฏิบัติ ให้เกิด ตาใจได้แล้ว ก็จะมองเห็นได้ว่าร่างกายนั้นเป็นอย่างหนึ่ง ใจนั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง หาได้เป็นคนเดียวกันไม่ เดี๋ยวนี้ ใจของเรายังเป็นเด็กอยู่ จึงต้องอาศัยกายเป็นพี่ ถ้าเราฝึกหัดใจแล้ว ใจก็จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แล้วมันก็จะทิ้งกายนี้ได้ ธรรมดาของเด็กนั้น ก็จะต้องอาศัยพี่เลี้ยงไปก่อน ถ้าเด็กนั้นถูกเลี้ยงดูให้เจริญเต็มที่ มันก็จะหนีจากคนเลี้ยงนั้น ไม่ต้องมาอุ้มมาหอบกันต่อไป ถ้าเราไม่รู้สึกฝึกหัดจิตใจ ใจของเราก็จะต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้น ก็หอบแต่ร่างกายไปมา ที่เราเป็นทุกข์ ทุกข์นั้น ก็เพราะใจของเราเป็นเด็ก ธรรมดาของเด็ก นั้นจะต้องถูกเขาล่อเขาลวงอยู่เสมอ มิฉะนั้น มันก็จะไปเที่ยวซุกซนและทำความเสียหายเกิดขึ้น เหตุนั้นร่างกายกับจิต ท่านจึงเปรียบเหมือนชะมดกับจอมปลวก เจ้าจอมปลวกก็เพียรขนแต่ดินมาใส่เพื่ออุดช่อง เจ้าชะมดก็คอยแต่ที่จะพังรูจะออกไปท่าเดียว เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราหาที่อยู่ คือสรณะ ไม่ต้องอาศัยจอมปลวก สร้างธรรมะให้เป็นที่อยู่ของดวงจิตดวงใจของเรา เพราะคนเราทุกวันนี้ไม่มีบ้าน ถึงจะไปนั่งไปนอนที่ไหน ใจก็ไม่อยู่ อยู่ได้แต่ร่างกาย เหตุนั้น ใจ จึงมีความเดือดร้อน คำว่าบ้านในที่นี้หมายถึง หลักของสมาธิ ฉะนั้นใครจะมีสมบัติอะไรมากมายก็ตาม ถ้าไม่มีบ้านอยู่ คนนั้นย่อมไม่มีความสุข คนที่ไม่มีสมาธิ คือหลักของใจ ถึงจะทำบุญทำกุศลมากมายเท่าไหร่ ก็ไม่มีความสุข เช่นเดียวกัน เหตุนั้น เราจึงควรที่จะพา ที่จะฝึก อบรมใจ ให้มีสมาธิ การฝึกใจนี้ ก็เหมือนกับเรากินข้าว แล้วเราก็จะต้องดูแลเก็บภาชนะ ถ้วยชามมาล้าง มาเช็ด ให้สะอาด เมื่อถึงเวลาจะรับประทานอีก เราก็จะหยิบมาใช้ได้อย่างสะดวก จิตใจของคนเรา ที่ใช้ประกอบในกิจการใดๆก็ตาม เราก็จะต้องคอยหมั่นขัดหมั่นล้าง ให้สะอาด เช่นเดียวกัน